คณาจารย์ที่เราได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ เราเป็นเพียงเด็กตัวน้อยๆพิธีกรตัวน้อยๆที่ได้รับเรียนมาจากคณาจารย์ได้สั่งสอน เทพแห่งมังกรโอ้โหวันนี้เล่นแบบนี้ เต็มแบบครับ ทำไมไม่เอาหัวขึ้น อยากรู้ไหม ทุกครั้งเราดูมังกรต้องเอาหัวขึ้นใช่ไหมครับ ทำไมต้องเอาหางขึ้น ในรูปแบบของเทพแห่งมังกรเราจะเห็นต้นทีคงใช่ไหมครับไปศาลเจ้าที่เราเข้าศาลและเราจะกราบไหว้ฟ้าดิน พญามังกรนั้นได้เอาหางขึ้นเพราะอะไรครับ ปัดเคราะห์ปัดโศกปัดโรคปัดภัย สิ่งไม่ดีเสนียดจังไรจะหมดไป นี่คือรูปแบบของตำนานเทพแห่งมังกร เป้สิ่งมีครูกำกับการแสดงครับ ขอบคุณทางด้านเครื่องเสียงเอาอยู่ครับวันนี้ ขอบคุณคุณพิสารชุบพิจิตรครับ อยากดูกันอยู่วันนี้ อยากส่งใครขึ้นเจ้านาจาเอาแล้ว ขอบคุณนะครับที่ร่วมกันทำบุญวันนี้ไม่อายคน โอ้โห ล้นมาเลยล้นมาเลย หางโบกสะบัดครับเทพแห่งมังกร นี่คือรูปแบบของตำนานที่มีกล่าวขานแต่เราจะอ่านเล่มไหน เราจะเล่นแบบไหน ซึ่งเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ พญามังกรนั้นชูหางขึ้นไปครับ เพื่อโบกสะบัด มังกรนั้นหาวมาพ่นมาแต่ละทีนี้เขาบอกเหมือน ลมหายใจที่เหมือนลมนั้นแรงมาก หางโบกสะบัดแต่ละครั้งนั้น แผ่นดินสะเทือนฟ้าสะท้าน พลังอำนาจแห่งมังกรนั้นมีมากมาย วันนี้ แม่สิ่งมีครูนั้นจัดเต็ม กล่าวขานเรื่องตำนาน เจ้าพญามังกรไต้ล่า และเจ้าพญามังกรไฟ เผยแผ่อำนาจวาสนา บารมีจงบังเกิด ไปตบมือขอให้รวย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  เทพแห่งมังกรน้อมคารวะ โบกพัดสะบัด ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขณสถานที่แห่งนี้ใครที่อยู่ตรงนี้ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย อำนาจวาสนาบารมี ใครทำบุญร่วมกับพญามังกร ขอให้รวยสถานเดียว กราบขอบคุณครับที่ร่วมกันทำบุญกับเจ้ามังกรใต้ล่า ทีมงานลูกชัยมงคลครับวันนี้ ต้องขอกราบ ขอบพระคุณจากใจจริงขอบคุณ FC ขอบคุณทีมงานของชุมชนคนรักสิงโตสยามแล้วแดนไทยแลนด์ .com และกราบขอบคุณครับทีมงาน ทางด้านการไลฟ์สดทุกไลฟ์นะครับพี่ๆทุกเพจ นะครับเพจผมอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์นะช่วงนี้ชุมชน ให้น้องๆเขาทำงานกันเพราะว่าเราก็เหนื่อย นะครับกับการเดินสายอยู่กับลูกชัยมงคลตลอด มีโอกาสก็เดินทางเข้ามาครับด้วยความรักเคารพคุณพิสันชุ่มพิจิตรหรือว่าเฮียหลอ ผู้ที่มีความเมตตา ในฝั่งกรุงธนบุรีมีงานทุกครั้งครับเราเดินทางเข้ามาด้วยความรักความเคารพ มิได้คิดเป็นอื่น สิ่งที่วงการสิงโตนั้นได้คือความเมตตา ศิลปินกองยาวศิลปินกระตั้ว ศิลปินศิลปะทุกอย่างนั้นทุกแขนง ด้วยความรักความศรัทธาคุณพิสันชุ่มพิจิตรอาจารย์พลลูกธนบุรีหรืออาจารย์เล็กโตมอนหรือ ทีมงานของอาจารย์ดีและอาจารย์พล ขอบคุณพี่แดงกบอครับขอบคุณทีมงานอปปร วันนี้สุดๆกับลูกชัยมงคล ขอบคุณเหล่าศิลปินครับเดินทางมาช่วยกัน เขาบอกคนรักบ้านเกิดทิ้งกันได้ยังไง รอบเช้าแสดงคารวะพ่อพลพยาคราชมุนี ทีมงานของเสี่ยบาส ลูกพ่อแก่ นี่ครับมาแล้วมาแล้วเราลูกแก้ว รู้นะมึงคิดอะไรอยู่นะ มึงจะมาขอตักสิ่งอีกแล้ว หลานรักหลานรัก เมื่อเทพแห่งมังกรนั้นสะบัดหัวสะบัดหาง เมื่อสร้างอิทธิฤทธิ์ สร้างปาฏิหาริย์ ให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย เมื่อถึงเวลา เขาบอกว่า แผ่นดินสถานแผ่นดินสะเทือน เมื่อปีศาจได้ปกคลุม ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เราจะเห็น ในรูปแบบของ มังกรที่พันเสา อยู่ตามศาลเจ้าที่เขาเรียกว่าทีกง พญามังกรนั้นได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแม่กวนอิม เมื่อปีศาจนั้นปกคลุม หมื่นฟ้ามัวดิน องค์เจ้าแม่กวนอิมได้ดำรัสสั่งให้เทพมังกรนั้นได้นำโคมไฟ เพื่อเปิดแสงสว่างทุกทิศทุกทาง ให้กับเหล่ามวลมนุษย์ เมื่อเทพแห่งมังกรนั้นได้รับคำสั่ง จึงได้ถือโคมไฟครับหรือว่าคาบโคมไฟ ซึ่งเป็นที่มาของเขาเรียกว่าทีกง ทุกคนนั้นต้องกราบไหว้เพื่อเป็นการขอพร ซึ่งพญามังกรนั้นได้คาบ แสงสว่างหรือว่าโคมไฟ ชาวจีนจึงนิยมชมชอบทุกครั้งที่เข้าศาลเจ้าต้องกราบไหว้ทีกงเพื่อน้อมคารวะ เปิดชีวิตเปิดแสงสว่างให้กับตัวเองหลังจากนั้นจึงเดินทางเข้าไปกราบไหว้ขอพรเจ้า นี่คือตำนานของเทพแห่งมังกร ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับวันนี้ และอีกวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวบอกซะก่อน เราไปทำการแสดงภาคใต้มานะครับเราให้พี่น้องภาคใต้นั้นร่วมสนุกแต่ไม่รู้ว่า พี่น้องชาววัดมอญนั้นจะร่วมสนุกเราหรือเปล่า และต้องหันไปถามหัวหน้าก่อน ว่าจะเปิดโอกาส ให้กับพี่น้องชาววัดมอญหรือเปล่าวันนี้วันสุดท้าย นี่นะครับ เพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์ต้องมีตัวบทความมานะครับเราไม่ได้ซีซัว ทุกอย่างต้องทำตามแบบแผน ผู้วางกฎกติกาในด้านการแสดง โดยมีเจนัทปักตงครับกำกับอยู่ และเป้สิทธิ์มีครูครับบอสใหญ่ป๋าปุ่ม นี่ครับหรือว่าอาม่าดูแลทางด้านทีมงานศิลปิน เมื่อเจ้าพญามังกรไฟ ได้ขึ้นพันเสา รู้ความถึงเทพแห่งมังกรใต้ล่า เจ้าพญามังกรใต้ล่านั้นได้เหาะเหินเดินอากาศ เมื่อเดินทางมา ในขณะที่เจ้าพญามังกรไฟนั้นพันเสา ถือโคมไฟอยู่ รับหน้าที่ ในขณะที่เจ้าพญามังกรใต้ล่านั้นกำลังโลดแล่นอยู่บนท้องฟ้า ความสง่างามของเทพแห่งมังกร ความยิ่งใหญ่ของเทพแห่งมังกร ความสวยงามใครมีกล้องโทรศัพท์เตรียม น้อมคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพญามังกรไฟ และเจ้ามังกรใต้ล่า เสริมบุญเสริมบารมีเสริมวาสนา ให้คุณพิสันสุขวิจิตร หรือว่าเฮียหลอ สุขภาพแข็งแรง อยู่คู่พี่น้องคนธนบุรีตลอดไป อายุมั่นขวัญยืน และพี่น้องชาวตลาดพลู ฝั่งธนบุรีใครตบมือขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเฮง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 รวยรวยรวย เทพแห่งพญามังกรไฟนั้น ได้ขึ้นพันเสา ในขณะเดียวกับเทพแห่งมังกรไล่ลาก็เดินทางมาพอดี เทพแห่งมังกรไล่ลาน้อมคารวะ เทพแห่งพญามังกรไฟ เทพแห่งมังกรไฟนั้นได้คาบโคมไฟ ส่องแสงสว่างอยู่ ส่วนเจ้ามังกรไตลานั้นก็เดินทางมา ด้วยความเคารพและความศรัทธาเจ้าแห่งมังกรไฟ ในขณะนี้ท่านกำลังชมทีมงานของลูกชัยมงคล ทีมงานของเป้สิทธิ์มีครู กำกับการแสดงเองเล่นเอง กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่เดินทางมา อาจจะเอ่ยชื่อไม่ทั่วถึงต้องกราบขอประทานอภัย กราบขอบพระคุณทางด้านแม่ครัวพ่อครัวด้วยข้าวอร่อยมาก แต่โฆษกยังไม่ได้กิน ขอบคุณทางด้านเสียง ดังฟังชัดครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องสิงโตมังกร สิงโตลูกเจ้าพ่อเขาตกและทีมงานเด็กวัดมอน จัดเต็มตลอดครับ และแบบนี้ครับพลาดไม่ได้ ใครมีกล้องโทรศัพท์เตรียมเลย ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณเสียดุมเยาวราชครับเมตตา ขอให้เฮงขอให้อูซี เสิ่งที่ห่อตัวถังร่ำรวยร่ำรวยรับบารมีของเทพแห่งมังกร ขอบคุณเสียหนุ่มและเมตตามาตลอด ทุกวันต้องเดินทางมาเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่วันแรก จะเป็นกระตั้วสิงโตกองยาว สำหรับทุกศิลปินครับสิงโตต่อตัว5ชั้น6ชั้น วันนี้ปิดท้ายปิดงานด้วย เทพแห่งมังกรใต้ล่า ชมมังกรกันแล้วนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมไปอุดหนุนข้าวแกงในโต้ง สุดยอดแห่งความอร่อยตลาดพลู นี่ครับร้านข้างๆร้านสุริยากาแฟ เอาละครับ ภาพแห่งความจินตนาการ ภาพแห่งความยิ่งใหญ่ และขณะที่เทพแห่งมังกรนั้น กำลังคาบโคมไฟอยู่ เจ้าไทยสื่อนาจานั้นได้เหาะเหินเรืออากาศ ล่องลอยจากสวรรค์ลงมา ด้วยความเชื่อถือของเทพแห่งมังกร เจ้าพญามังกรไฟ ไม่กลัวความผิดหรือยังไง เจ้าพญามังกรนั้นคิดว่าตัวเองนั้นมีอิทธิฤทธิ์มากมาย มีความเจ้านาจาน้อย น้อมคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มิได้คิดลบหลู่เพื่อแสดงร่วมในงานประจำปี ขอบคุณคุณพี่ศักดิ์คุณพี่ครับและขอบคุณเสียหนุ่มเยาวราช ในขณะที่ พญามังกรนั้นแสดงอิทธิฤทธิ์ ไทสื่อนาจาพยายามที่จะบอกความ ว่าเทพแห่งมังกร ท่านได้คืนสวรรค์ได้แล้ว นี่คือคำสั่งขององค์เจ้าแม่กวนอิมอย่าดื้อดึงอีกเลย แต่เจ้าพญามังกรนั้นที่ได้ความ พยายามที่จะเข้าต่อกรกับเจ้าไทสื่อนาจา ไอ้เด็กน้อยไร้เดียงสา มึงเป็นใคร มึงจะมาต่อกรกับกู กูคือเทพแห่งมังกร ไอ้เด็กไม่สิ้นกินน้ำนม มึงคิดอาถรรพ์มาสู้กับกู กูคือเทพแห่งมังกร เราไม่ได้เป็นศัตรูกัน นี่คือคำสั่งขององค์เจ้าแม่ ให้ท่านขึ้นสวรรค์ได้แล้ว มิฉะนั้นท่านจะมีความผิด องค์เจ้าแม่จะเสด็จแล้วเทพแห่งมังกรทอง เทพแห่งมังกรไฟหรือว่าเทพแห่งมังกรทองนั้น มิได้บัง หรือว่ากลัวเกรงอำนาจของ ไทสื่อนาจา มึงไอเด็กน้อยไม่สิ้นกินน้ำนม มึงรู้ไหม กูคือเจ้าแห่งปัตตภี กูเป็นมังกรที่ไม่มีวันตาย มึงเป็นแค่เด็กตัวน้อยๆมึงจะมาสั่งความกูได้ยังไง พญามังกรนั้นได้โต้ตอบกับไทสื่อนาจา แต่ไทสื่อนาจามิได้ลบหลู่ แต่นี่คือคำสั่งขององค์เจ้าแม่กวนอิม เทพแห่งมังกรไฟ อันเสด็จขึ้นสวรรค์ได้แล้ว ท่านอยู่เมืองมนุษย์มานานแล้ว โอดเรามวลมนุษย์มาก็มากมาย ในขณะนี้ องค์เจ้าแม่จะเสด็จแล้ว เรามาเชิญกันข เป็นสวรรค์ เราไม่ได้เป็นศัตรูที่ต้องมาสู้กัน เราคือองครักษ์เหมือนกัน ให้สื่อราชาพยายามที่จะบอกความ บอกกล่าวเทพแห่งมังกร เราไม่ได้เป็นศัตรูกันนะท่านนะ ขึ้นสวรรค์ได้แล้ว เทพแห่งมังกร ให้สื่อราชาพยายามจะบอกว่า พญามังกรได้ฟังความ จึงได้ยอมสยบกับเทพแห่งนาจาเราไม่ได้เป็นศัตรูกัน ขึ้นสวรรค์ได้แล้วตบมือดังๆครับ ภาพแห่งความสง่างาม ภาพแห่งอมตะนิรันดร์กาล นาจากับเทพแห่งมังกร กราบขอบคุณคุณพิสารชุมิจิตรครับขอบคุณพี่แดงบอ และกราบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านครับขอบคุณพี่หนุ่มด้วย กับอาหารอร่อยอร่อย ขอให้เฮงขอให้รวยครับกราบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่าน และกราบขอบคุณพี่น้องชาวศิลปิน ทีมงานของลูกชัยมงคล ก่อนที่เทพทั้งสองจะขึ้น ขอแสดงอิทธิฤทธิ์สู่สายตาพี่น้องประชาชน ให้ทุกท่าน จงบังเกิดแต่ความมั่งมีสีสุข จงบังเกิดอำนาจวาสนา จงบังเกิดแต่ทรัพย์สินเงินทอง ขอให้ทุกท่าน อายุยืนยาวเหมือนเรา เราคือเทพ เทพแห่งมังกรนั้นก่อนที่จะขึ้นสู่สวงสวรรค์ ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ เพื่อที่จะเดินทางขึ้นเฝ้าองค์เจ้าแม่กวนอิม ปฏิหารย์มีจริง สิ่งที่เป็นมหามงคล ความยิ่งใหญ่ตระการตา จากละครเรื่องไต้ล่า สู่ฟากฟ้าสู่ปัตตภี จากทีมงานของลูกชัยมงคล เต้สิทธิ์มีครูกำกับการแสดงขอบคุณพ่อใหญ่ป๋าปุก ลูกชัยมงคล กราบขอบพระคุณและผู้ใหญ่ที่เมตตา นำพาสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวตลาดพลู เสียงดังๆตบมือให้คุณพิสารชูวิจิตรด้วย ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย กราบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่เมตตาวันนี้ ผมเงาะธนบุรีครับอาจจะมามั่งไม่มามั่งเพราะเดินสายอยู่กับลูกชัยมงคลตลอดทั้งปี สิ่งดีๆครับเราเหมือนพี่น้องกันขับขานตามตำนานที่ยิ่งใหญ่ โอ้ยก็เมฆสวยงาม ไอ้เขาบอก อ่านไปสดๆครับสินแจ๊กเก้สินเดอุ่นชัย ปีใหม่ขอให้โชคดีร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวย น้อมคารวะ ให้ทุกผู้ทุกนาง บังเกิดแต่ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนาจงบังเกิด เงินไหลกองทองไหลมา การค้าก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรืองจงมาสู่ครอบครัวของท่าน ขอบคุณเจ้าของสถานที่ ขอบคุณทีมงานสิงโตเจ้าพ่อเขาตกขอบคุณทีมงานเด็กวัดมอน และขอบคุณพี่น้องนั่งอยู่ตรงนี้ใครตบมือขอให้เป็นเศรษฐี ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ อ๋อเฮียหลอบอกให้ดูเลขบนฟ้าเห็นไหมเลขอะไรขอบคุณเสียต้องด้วยขอบคุณเฮียหนุ่มด้วย และ